มึงสิอีกระเทยมันตกดิน อันอะไรเนี่ยท่าผมทำท่าได้ด้วยทุกคน มีท่า เอ เค มังกรไหม <laughs> เหรอ นี่ ตีฆ่าให้ตาย
สวัสดีครับ
โอ้โหว้าวว้าวตัวอะไร มึงฆ่ากูใช่ไหมกูไม่สน กูไม่สน กูวิ่งผ่าดงกระดูก วิ่งผ่าดงกระดูกเก็บเฮ้ยทำไมแม่งขุดไม่ได้วะ น่าจะเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงอะไรแน่นอน นิกนิวตันเอ่ออัลเบิร์ตไอน์สไตน์เอ่ออันพอลิเดียมเอ่อคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เฮ้ย เอาวาง อันนี้วางก่อน ป้องกัน
สวัสดีครับ
นะครับผมเอาเฮ้ย แล้วมึงมาจากไหนเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ทั้งแมงมุมทั้งซอมบี้ครบชุดเลยเว้ย ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Minecraft ปลอมนั่นเองนะครับผมนะ ผมไม่ได้โหลดแบบเสียเงินนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีตังค์เออโอเคครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าเกม Minecraft เนี่ยมันจะเล่นยังไง ทุกคนน่าจะเล่นเป็นแล้วแหละ แต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมผมเล่นครั้งแรกเลย ผมดูแต่ไอ้พวกสตรีมเมอร์ชื่อดังนะครับผมเล่นกัน แต่ผมเนี่ยก็เคยเล่นนะ แต่ผมเล่นไม่เยอะนะครับผมเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ลบทิ้งไปแล้ว วันนี้เป็นไรไม่รู้อยากลองเล่นอีกนะครับผมก็เลยจะเป็นคอนเทนต์เลยวันนี้โอเคครับผม ก็ถือว่าผมไม่เคยเล่นเลย โอเค <laughs> พูดให้งงทำไมก็ผมเล่นแป๊บเดียวครับ ทุกคนแบบเข้าเกมมาแบบแทบเดินแค่แค่เดินอะทุกคนแล้วก็ลบเกมทิ้งไปเลยก็ถือว่าเออยังไม่มีความรู้เท่าไหร่ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้คือไม่มีความรู้เรื่อง Minecraft เลยนะครับผม โอเคมาทุกคนเราก็อยู่ในเกมกันแล้ว คือเขาบอกอะไรเนี่ยเขาบอกให้กดปุ่มเดิน โอเค เราเดินทำไมมันแหลกจังวะเนี่ย โหโคตรแหลกเลย <laughs> ภาพก็ไม่ได้สวยมากนะ แต่ว่าโคตรแหลกมันเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าผมปรับไอระยะห่างระยะไกลอะไรอย่างนี้เปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันแหลกมากเลย โหโคตรแหลกก่อนแรกเราก็ต้องตีดินก่อน <laughs> ปกติผมเห็นคนอื่นเล่นมันมีแต่ตีไม้ อันนี้ผมเริ่มจากตีดินก่อน <laughs> เอาดินสร้างบ้านทุกคน โอเคครับผม ตีไปเรื่อยๆนะแต่ผมงงมากทำไมมันแหลก ถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับผมว่าทำไมมันแหลกนะ เพราะผมเล่น Free Fire บางทีผมปรับโหมดไอ้นั่นอะกราฟิกไอ้สูงสุดของ Free Fire มันยังไม่แหลกเลยทุกคน อันนี้คือแบบมันแหลกแล้ว เป็นที่โทรศัพท์ผมก็ไม่น่าใช่นะ โอเคครับ ตัดไม้ต่อยไม้ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าตัด อันนี้เขาไม่เรียกว่าต่อยแล้ว <laughs> มันมี ice wall ไหมว่าเกมนี้ มันจะแบบ Free Fire อะไรอย่างงี้วะ Free Fire X Minecraft ไม่แน่นะทุกคนอนาคต Free Fire อาจจะ collab กับ Minecraft ก็ได้นะเออใครจะไปรู้โอเคครับทุกคน หืมขนาดนี้ยังต่อยได้นะเพื่อนเอ้ย โอเคต่อยไม่ได้ละ ทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้ทำยังไงดีล่ะทีนี้ เขาให้กดสามจุดเราไม่กดเว้ยเราต้องไอ้นี่ก่อนแล้วไอ้ปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไร อ๋อ เอาไว้วางบล็อกเหรอโอเค เราต้องกระโดดแล้วก็วางบล็อกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอลิงก์ให้ตรงก่อน <laughs> แค่เล็งแค่เล็งยังจะไม่ตรงแล้วอ่ะจ๊ะปั๊บเอ้ยเอากดผิดอ่ะจ๊ะอืมผิดอีกแล้วกูเออ มาตีต่อโอเคตีได้แล้วทุกคน ปึ๊บสวย ตีต้นนั้นเสร็จแล้วเราก็ไปตีต้นนี้ต่อนะครับผมโอเค มันครับเอาอะไรครับของวะ น่าจะต้องไอซื้อโต๊ะคราฟมาก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยคราฟของนะ อุ๊ยอันนี้ทำไมไม้เยอะแท้ <laughs> ผมยังไม่กดไอ้ขีดไข่ปลาสามจุดเลยเขาให้กดตั้งนานแล้วผมไม่กดอะทำไมอะทำไมคุณจะทำอะไรผมคุณจะแบนผมเหรอ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเคตีต่อทุกคน โคตรเยอะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเยอะสุดแล้ว ก็ไม่แน่เพราะผมเพิ่งตีต้นที่สองเองโอเค อุ้ยหมู ไม่สนใจหรอก <laughs> แต่ เอาเดินมาอย่างนี้เอาอยากมีเรื่องเหรอเอามองหน้า มึงสิอีกเทยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไปเรื่อยแล้วเอายังจะมองหน้ากูต่อยเอ้ยอุ้ยนี่ไงทุกคน ผมกดสามจุดแล้วมันก็จะมีอะไรให้คราฟเนี่ย อ๋อนี่สามารถคราฟเป็นเอาหมูหายหมูหายเอาไปวิ่งเร็วนะมึง <laughs> โอเค นี่ครับมันสามารถคราฟของตรงนี้ได้นะ ทุกคนรู้หมดแล้วแหละผมเพิ่งมาเล่นผมไม่รู้หรอก <laughs> โอเคทุกคนเอาวางมาตรงนี้แล้วหมูเอ้ยเดี๋ยววางของกัน โอเคครับ นี่ครับมันก็จะสามารถคราฟได้แบบนี้เลย อืมคราฟได้เยอะนะครับเนี่ย ยังไงต่อ <laughs> คราฟมาแล้วยังไงต่ออะไรผมกดอะไรของผมอันนี้มันคือปุ่มอะไรอะ คืออะไรครับ มันเป็นปุ่มอันนั้นหรือเปล่าบอกว่าเราต้องคราฟอะไรอะไรอย่างนี้แบบคราฟไม่ได้ไอ้สีแดงคือ เรายังคราฟไม่ได้นะครับผม โอเคกดตรงไม้เขาบอกให้กดตรงไม้ โอเคครับ อย่าเพิ่งกดนะ โอเคครับกดก่อน แล้วคืออะไรเราจะคราฟอะไรก่อนคือเราต้อง <laughs> อะไรวะคือเราต้องทำยังไงอ่ะ หรือว่าเรายังไม่ต้องคราฟหรือว่าเราจะคราฟถ้าเราคราฟเราจะคราฟอะไรวะทุกคน <laughs> ผมไม่รู้นะทุกคนผมเล่นขัดใจอะไรใครก็ขอโทษด้วยนะครับผมผมเล่นไม่เป็นนะ โอเค เดี๋ยวทุบออกก่อน ทุบออกมันจะได้คืนปะวะเออโอเคได้คืน โอเคครับทุกคนเราก็หาทำเลบ้านดีกว่า <laughs> ไม่ทันไรกูจะสร้างบ้านซะละ เออ ตีไม้ก่อนนะครับผม ต่อยไม้โหต่อยอย่างนี้ไอ้นั่นวะทุกคนเคยเห็นคลิปไอ้นั่นปะที่มันต่อยไอ้ผู้หญิงที่มันต่อยไม้เชิดเชิดเชิดนั่นอะ <laughs> แม่งมันต่อยได้ไงวะ โอเคทุกคน ตัดต่อ เฟิร์บอุ๊ยอันนี้ก็ไม้เยอะเหมือนกัน ว่างๆนะครับเกมวันว่างๆ <laughs> เฮ้ยมันเล่นข้ามเวลาได้นะครับเนี่ย Minecraft ถ้าเล่นไปเล่นมา ก็น่าจะสนุก นะครับผมแต่ผมเพิ่งมาเล่นนะยังไม่เข้าใจในตัวเกมนะครับผม ขนาดไอตอนแหลกผมยังไม่รู้เลยว่ามันแหลกเป็นเพราะเหตุใด โอ <laughs> เคตัดไม้ ไอแบบนี้ มัน มีแค่เกาะแบบนี้เหรอนึกว่ามันมีเกาะอื่นด้วย แล้วเราจะไปตรงไหนเอ้ยมีนกด้วยโอเค โอ้โหมันหันยากเหมือนกันนะเนี่ย เจิบ โอเคทุกคนได้มาแล้วอีกอันหนึ่งโหแหลกมาก อันนี้ก็เป็นฟักทองหุ้ย หุ้ยมีถ้ำด้วยมีถ้ำอย่างนี้เราจะสร้างบ้านตรงนี้เลยไหม <laughs> เราต้องดูทำเลก่อนนะครับผม ก็พอได้นะถ้าสร้างบ้านในถ้ำมันจะเป็นยังไงอะ <laughs> โอเคทุกคนเราต้องเข้าไปในถ้ำไปสำรวจถ้ำก่อนมีฟักทองอีกหนึ่งอัน หุ้ย เอ้าจมน้ำแล้วมันขึ้นยังไงอะ หุ้ยในน้ำแม่งสวยว่ะ โอเคทุกคน เฮ้ยมีอะไรจุดๆดำๆด้วยเดี๋ยวค่อยมาขุดนะครับผม แล้วแล้วอะไรอ่ะ คือเอาเอาเอาทำไมผมเจ็บอ่ะเอา เอาอะไรเอาโอ้ อ๋อทุกคนมันมีฟองอากาศนะเมื่อกี้ทุกคนดูไม่ทัน ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมาเล่น โอ้ผมเสียไปเลยอ่ะเมื่อกี้สามหัวใจ แต่ไม่เป็นไรทุกคน ฟักทอง เจอมันกินได้ไหมนอนี่ น่าจะเอาทำเป็นอาหารได้นะครับผม โอเค เราต้องขุดล่างไม้ออกก่อนไหมโอเคให้มันไม่รกนะครับผม โอเคขุดแค่นี้แหละ <laughs> อันนี้ออกด้วยโอเคครับ แล้วเรา จะทำยังไงต่อ คือเราต้องสำรวจถ้ำใช่ปะ ผมอยากได้ไฟมากเลยอ่ะตอนเนี้ยคือมันคราฟยังไงอ่ะไอไฟอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมวางไว้ตรงนี้ก่อน อุ้ยแอปเปิลโอเค น่าจะกินได้นะครับผม ไฟมันต้องคราฟ เออต้องต้องคราฟเรือไอ้นั่นไปปะเรือมันดำน้ำได้ปะวะ <laughs> ถ้ามันดำได้ผมว่าจะคราฟนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะดำไม่ได้นะ ที่ผมดูยูทูบเบอร์ท่านอื่นมานะครับผม ยังน่าจะยังไม่จำเป็นนะครับสำหรับเรือตอนนี้เมธเอาไว้ก่อนเนี่ย แต่ผมอยากได้ไฟอ่ะผมต้องทำยังไงเนาะ ผมไม่รู้วิธีได้ไฟอ่ะ อันนี้ครับอันนี้ไม้อะไรอ่ะ นูกดมั่วไปก่อน โอเคเอามานะครับผม ซื้อซื้อจึ๊บจึ๊บ มันไม่ได้ซื้อดิมันแลกเออมันเหมือน Free Fire มันมีไอวอลขายไหมพี่พี่มีไอวอลขายเปล่า <laughs> ไม่ใช่แล้วกูเฮ้ย อ๋อนี่ไงครับผมมันต้องใช้ถ่านนะ น่าจะเป็นก้อนไอ้สีดำๆที่ผมลงไปเมื่อกี้ นะครับผม โอเค นี่ขวาน เอาไว้น่าจะเอาไว้ตีไอ้พวกอิฐอะไรเดี๋ยวนี่แหละ ตีพวกถ่านนะครับผมนี่เราต้องซื้อมานะเพื่อจะเอาไปตีไอ้ถ่านดำนะครับผมมา ลงไปแล้วปุ๊บ เดิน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  มันไปฆ่าไคจูที่ไหนใช่นี่ครับทุกคนเนี่ยตรงนี้เลย มันขุดได้ปะวะน่าจะขุดได้ โอเคครับขุดทุกคน มันมันไม่มีรอยร้าวอะไรเลยวะไม่ใช่ละผมว่ามันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเว้ยกูจะขึ้นก่อน <laughs> กูจะตายไปเลยครึ่งชีวิตแล้วกู โอ้โหโอ้เกือบตายผมเกือบตายทุกคน <laughs> โอ้โหเหลือแค่สามชีวิตอะมันขุดไม่ได้นะใต้น้ำ หรือหรือว่า หรือว่าผมขุดผิดวิธีวะ น่าจะขุดใต้น้ำได้นะแต่ผมขุดผิดวิธี แอปเปิลกินกินได้ไหมเออกินได้ทุกคนโอเคสวยเลย เฮ้ยแต่ดูว่าแอปเปิลมันไม่ได้ช่วยเรื่องเลือดเอ้ยมันช่วยนี่หว่าเออเลือดเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกินแอปเปิลไปหลอดอาหารมันเพิ่มนะครับผม โอเคครับ หรือว่าเราต้องไปขุดถ้ำแถวอื่นวะไอ้ถ่านเนี่ย คือถ่านมาผมอยากได้เอามาทำไฟนะครับผมมันจะได้สว่างๆตอนกลางคืนนะ มีแพะด้วย เฮ้ยขนแพะมันเอาไปคราฟเตียงนอนได้นะครับทุกคน ผมเคยดูเขามา <laughs> เหมือนกูเล่นน่ะแต่ผมดูเข้ามานะครับผมนะ โอเค เราไปสำรวจไหม ขุดลากโอ้โหแม่งโคตรรกเลย โอ้โหขุดไวมากโดน ใช่เรามีขวานเราขุดไวอยู่แล้ว โอเคครับโอเค โอ้แต่มืดมากเลยผมอยากได้ไฟแม่งมาติดมากจริงๆทุกคน ไอ้ข้างนอกแม่งก็เริ่มมืด ข้างนอกก็เริ่มมืดแล้ว ผมจะบรรลัยไหมเนี่ยตอนนี้ <laughs> เอาข้างนอกข้างนอกว่าไงข้างนอกโอ้โหตะวันตกดินแล้วทุกคน ดูทุกคนมาดูตะวันลับขอบฟ้ากัน ดวงจันทร์ลับขอบฟ้าโอ้โหเหลี่ยมหมดเลย ทุกอย่างกลายเป็นเหลี่ยมดวงจันทร์ยังเหลี่ยม นั่งดูดวงจันทร์ตกดิน อันอะไรเนี่ยท่าผมทำท่าได้ด้วยทุกคนมีท่า เอ เค มังกรไหม <laughs> ไปเรื่อยแล้วกู มันมีท่าปักธงไหม <laughs> ท่าปักธงในไหมครับมีเอาผมกดอะไรครับเนี่ย ผมอยากให้มุมมองผมมันเหมือนในคอมมากเลยอะแบบ ไอเห็นตัวเองนะครับผม ในมุมมองตัวเองวิวัวมองหน้ากูเหรอนี่ตีฆ่าให้ตายโอ้โหว้าวตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรถือธนูโค้งกันว้าวว้าวอย่าเพิ่งยิงผมอย่าเพิ่งยิงผมโอ้ยสัตว์มึงดูกูหน่อยกว่ากูจะประกอบได้เนี่ยโอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงผม
สวัสดีครับ
เกิดเกิดกูพูดเล่นไปครับผมผมพูดเล่นไปพี่อย่ายิงผมพี่กูตาย ตาย ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ มากดเริ่มใหม่อุ้ยตรงนั้นไง โอ้โหมี creeper ด้วย ด้านขวาหืม มึงฆ่ากูใช่ไหมกูไม่สนกูไม่สนกูวิ่งผ่าดงกระดูกวิ่งผ่าดงกระดูกเก็บของก่อนพี่ยิงยิงยิงอย่ายิงผมพี่อย่ายิงผมวิ่งเข้าถ้ำแล้วกูกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ววิ่งเข้าถ้ำประกอบประกอบอุ้ย อุ้ยจึ๊บ จึ๊บโอ้ยกูจะวางได้โอ้ยอย่าเพิ่งมานะ เดี๋ยวขอกรอบกดแม่งเล็งยากจริงๆเลยเว้ยโอเคบล็อกหนึ่งโอเค เกือบไม่รอด <laughs> เกือบตายรอบที่สองแล้วผม โหแล้วข้างในมืดมากทุกคน เดี๋ยวผมปรับภาพไอ้ปรับแสงให้นะในคลิปนะครับผมตอนนี้เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำ <laughs> เป็นมนุษย์หินเลยกูนะครับตอนนี้ หรือว่าเราจะไปอยู่ในน้ำดีวะไม่เอาอย่าหาทำเลยกู <laughs> สรรหาทำไปอยู่ในน้ำเนี่ยก็ตายฮะ <laughs> หายใจไม่ออกตาย โอเคครับ หืม คือเราต้องอยู่ในนี้ใช่ไหมจนถึงเช้า แล้วมันจะเช้าตอนไหนวะทุกคน โอ้โห สว่างสวยเลยทีนี้เฮ้ยตรงนั้นสวยอะดวงจันทร์ มันไม่ใช่ดวงจันทร์มันเป็นดาวนะครับผม เออ สวยมาก เปิดมาดูดวงจันทร์เฉยๆก็ปิดละ <laughs> แต่แม่งตามเข้ามาในถ้ำมันกูชิบหายนะเนี่ย <laughs> โอเคครับเอ้ยผมได้ธนูมาจากไหนวะเนี่ย ผมได้ธนูมาแล้วผมยิงได้ไหมผมยิงไม่ได้ <laughs> โอเคครับ ผมไอ้นั่นผมขัดใจกับไอ้ถ่านหินมากตอนนี้ เนี่ยทุกคนมันขุดไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยกูขึ้นไปดูกูหายใจไม่ออกตายชิบหายขึ้นมาทำไง <laughs> โอเค โอ้โห เฮ้ยทำไมแม่งขุดไม่ได้วะน่าจะเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงอะไรแน่นอน Nix Newton เอ่ออัลเบิร์ตไอน์สไตน์เอ่อ พอลิเดียมเอ่อคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ <laughs> ไปทั่วแล้วกูโอเคทุกคน ลองอีกทีดิ ไม่เชื่อในสายตาตัวเองอันนี้ก็ขุดไม่ได้นะ ถ่านขุดไม่ได้นะครับผมไออิฐก็ขุดไม่ได้นะ แสดงว่ามันน่าจะเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงของน้ำแน่นอน โอเคครับผม แล้วเราจะหาไฟแถวไหนวะเนี่ย ผมว่าดูทรงแล้วผมเราต้องไม่หาถ้ำอื่นนะครับผม ไม่งั้นเราอยู่ที่นี่ไปเราน่าจะเดสมอลเล่ นะครับผมเฮ้ยตัวอะไรวะนะอาจจะปั๊บอาจจะอาจจะเอ้ยโคกระดูกขาวๆเลยนะน้องอาจจะปั๊บเดี๋ยวพี่ไปหา พี่ไปหาแต่เองอย่ายิงพี่นะเว้ยอาจจะโอ้ยยืนดูอะไรอ่ะยืนดูสาวเหรอโอ้โห เหมือนเฟี้ยวอ่ะ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้พี่พี่ขอโทษพี่พี่ผมพูดเล่นพี่พี่อย่าเพิ่งมานะพี่ ปิดก่อนโอเค เหี้ยมองหน้าไม่ได้หาเรื่องกูเลย อะไรครับเนี่ย คือเกมไหมครับ มันเล่นด้วยกันได้ไหมวะ เอ้ยมันเล่นด้วยกันได้นี่หว่า ทุกคน ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ add มาได้นะครับผม add ได้ป่าวะ อันนี้มัน Minecraft ปลอม <laughs> มันก็เหมือนกับ น่าจะเหมือนกับ Minecraft แท้ๆนะครับผม Minecraft แท้ๆมันสองร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ให้ผมมีเงินก่อนเดี๋ยวผมซื้อมาเล่นด้วย ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ทำคลิป Minecraft นะ <laughs> Free Fire พักก่อนเดี๋ยวนี้ผมเบื่อๆนะครับผม มาทุกคน เดี๋ยวผมลอง craft เรือดูก่อนนะครับผม ว่าจะมันมันจะดำน้ำได้ไหมนะครับผม โอเค ฟางเจิบ <coughs> ขึ้น โอเค เอาเอาเอาโดนอะไรอ่ะ เอาอะไรเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นทุกคน อะไรวะผมโดนอะไรวะโอ้โหเจ็บมาก อะไรอ่ะ โอ้เมื่อกี้ผมโดนอะไร บั๊กเหรอหรืออะไร ชิบหายแล้วกู ในถ้ำนี้มันไม่ใช่ไม่ได้มีเราคนเดียวแน่นอนทีนี้ <laughs> ใครตีกูเมื่อกี้ ใครตีกู <laughs> ไม่ไม่ได้มีแค่กูคนเดียวในถ้ำผมว่านะ ทุกคนผมรู้สึกหมั่นไส้ไอ้โครงกระดูกนั่นมันฆ่าผมไม่รอบนึงอ่ะ ว่าผมคราฟมีดมาฟันมันดีกว่า มีดไม้ด้วย <laughs> มันจะตีใครตายมันจะมีดของเล่น มา ผมเอาจริงละ โอ้โหเสียง เดินไปมีแต่กระดูกเคลื่อนที่มา ข้ามาแล้วข้าจะมาล้างแค้นเจ้าโอ้ก่อนล้างแค้นขอขึ้นอันนี้ให้ได้ก่อน <laughs> ขึ้นไม่ได้เออมาแล้ว ไหนมึงอยู่ไหน <laughs> โผล่มาให้กูเห็นสักดีๆใครตายหมดเลย มา เฮ้ยเอาวางอันนี้วางก่อนป้องกัน
สวัสดีครับ
นะครับผมเอาเฮ้ยแล้วมึงมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเอาฟันมันไม่โดนอีกเฮ้ยมันฟันยากอะ <laughs> เฮ้ยมันฟันยากมันขยับยากทุกคน ไม่ได้ผมไม่ยอม มึงฆ่ากูเหรอเมื่อกี้ เข้าถ้ำกูอีกไม่ได้ละ
สวัสดีครับ
ชิบหายแล้วเอาเอาเฮ้ยแป๊บนึงพี่ผมมีแค่หมัดพี่อย่าทำเพิ่งทำผมพี่ พี่ผมพี่พี่ใจเย็นพี่วางก่อนวางก่อน วางก่อนวางได้ไหมวางไม่ได้อีกเฮ้ยมึงจะมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไป ไปเลยอยู่ในถ้ำกูรถไปไป <laughs> รู้สึกกูต้องย้ายบ้านแล้วเนี่ย <laughs> เข้าบ้านกูไอชิบหาย เฮ้ยมึงออกมาจากบ้านกูเดี๋ยวนะบ้านกูมีศาลพระภูมินะอุ้ยแหลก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 พูดถึงภาษาพระภูมิก็แหลกเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยแบบเฮ้ยมึงเข้ามาในบ้านกูแล้วเหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงใจเย็นเพื่อนกูดำน้ำดิแล้วกูเป็นอักพาแมนกูไปแล้วอย่ามายุ่งกับกูไปแล้ว <laughs> กูไปแล้วเอาทางตันอีกเอาทางนี้ไปทางไหน เอาเหี้ยทางเดิมนี่หว่าจะไปทางไหนวะเนี่ยกูจมน้ำตาย ไอ้ชิบหายมันไม่มีทางไปทุกคน เอาชิบหายแล้วทุกคน ผมต้องกลับไปที่เดิมมันไม่มีทางไปแล้วมันอยากทักกูโอ้มาสองคนเลยมึงมาทำไมโอ้ยยกมาทั้งหมู่บ้านมันเนี่ยโอ้โหสองคนเลยพี่ จะยิงผมโอ้โหแหลกเหลือเกิน โอ้แม่งตอนแรกคิดว่ามีตัวเดียวนะมันเข้ามาอีกมีสองตัวโอ้ยต้องย้ายบ้านจริงๆแล้วแหละโอ้โหเสียงผมแหบมาแล้วเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะตีไป เอาเฮ้ยได้อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นเมล็ดนะครับผม ในภาษามันแล้วเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย <laughs> น่าจะเอาไปปลูกอะไรได้สักอย่างนะครับผมเก็บไว้ก่อน คืออันนี้เราต้องศึกชิงบ้านมั้ยเนี่ย <laughs> ศึกชิงบ้านมั้ยเนี่ยทุกคน โอ้โหยังมืดอยู่เลยเมื่อไหร่มันจะเช้า โอ้โหผมต้องทำยังไงวะเนี่ย ผมมีธนูนะแต่ผมไม่มีไอ้ดอกธนูเอาเมื่อกี้ดอกธนูเมื่อกี้ยังยังยังอยู่ตรงอยู่ตรงนี้อยู่เลยมันหายไปไหนแล้ว <laughs> เกม Free Fire เอ้ยอุ้ย โอ้โหทั้งแมงมุมทั้งซอมบี้ครบชุดเลยเว้ยกูจะไปตรงไหนได้วะเนี่ย โอ้โหต้องกลับเข้าไปนะครับผมเข้าไปโอ้ยมึงทำอะไรกันวะเนี่ยโอ้มึงนั่งเรือเลยเหรอ เฮ้ยมึงอย่าหยามกูเกินไปแล้วกูคาบเรือกว่ากูจะคาบได้มึงนั่งเรือกูสองคนเลยเหรอโอ้ขับเพี้ยอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห มันคู่รักเลยนะมึงคู่เกย์หรือเปล่า <laughs> อือหือไม่นั่งเรือกูกูจะทำยังไงครับเนี่ยโอเค คือ ผมต้องทำยังไงอ่ะ โอ้โห จะว่าไปยิงกูไม่โดน จะเอาเอาโดนละรอบนี้โดนละขอโทษเพ่ขอโทษ โหยทำไมทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ยแสงสว่างเฮ้ย ทุกคนเริ่มเช้าแล้วทุกคน พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วตรงนั้นเริ่มขึ้นแล้วโอ้โห จังหวะดีจังหวะดี นี่แหละเราจะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นตรงนั้นก็เริ่มตกตรงนี้เริ่มขึ้นนะครับผมโอเค ไอ้ซอมบี้ถ้ามันโดนแดดน่าจะตายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไอ้โครงกระดูกมันจะตายไหมวะหรือว่ามันตายแค่ซอมบี้ น่าจะตายแค่ซอมบี้ เอ้ยหรือว่าโครงกระดูก ไม่รู้แหละผมต้องขุดไว้ก่อนจังหวะนี้ฆ่ากูไปเยอะมึงฆ่ากูไปเยอะทำบาปกูไปเยอะขุดก่อน <laughs> ว้าวเจอกูแน่ นี่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันแสงแดดมันจะทำอะไรพวกโครงกระดูกได้ไหม โอเคทุกคนแต่มันก็ต้องลองดูอะเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้โห มองอะไรฮะมองอะไรสองคนแล้วมึงมองอะไร <laughs> มึงมองอะไรมึงไม่เคยเห็นคนขุดดินเหรอมันทำให้เป็นอันนี้มึงยิงได้แค่ธนูเลยดิ นี่ทุกคนเช้าแล้วอุ้ย ซอมบี้ตายเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้มันสลายไปนะเมื่อกี้ ซอมบี้สลายไปถ้าแสงแดดเจอกับโครงกระดูกจะเป็นยังไงวะ หนึ่ง โครงกระดูกกับแสงแดด ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ อืมตามันน่าจะแบบ อย่าเลยเพื่อนอะไรอย่างงี้ปะ อืมอืมมึงอย่าเหรอมึงอย่านะมึงฆ่ากูไปเยอะเจอกูแน่มึงเสร็จกูแน่ <laughs> เจอกูมึงทำอะไรกูไว้มันน่าจะไอ้นั่นด้วยนะครับผมนะ โครงกระดูกเนี่ยถ้ามันโดนแสงแดดมันน่าจะตายแน่นอนนะครับผมเมื่อกี้ซอมบี้มันยังตายเลยผมว่ามันต้องลอง ผมว่ามันต้องลองโอ้โห โดนเผาไหม้ไปดิโดนเผาไหม้ไปโอ้โหโดนเต็มๆไอ้นกมันจะมองหน้ากูทำไมเอาเอาฉากอยู่ <laughs> มันเอาไฮไลท์คลิปนี้ว <laughs> ขอบคุณมากครับพระจันทร์ขอบคุณครับคาราวะเลยจังหวะนี้โอ้โห ทุกคนเวลาเจอโครงกระดูกนะพระอาทิตย์สามารถฆ่าได้นะทุกคนเราเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรเสียงมึงหรือเปล่า เสียงมึงหรือเปล่า <laughs> มองหน้ามองหน้าอยากมีเรื่องเหรอเมื่อกี้โครงกระดูกมึงตายมึงอยากตายอีกคนเหรอ <laughs> โคตรเถื่อน มองหน้าไม่ได้ คิ <laughs> ดว่ามันเป็นโฟคิงเนี่ยนะ <laughs> โอเค เฮ้ยแล้วมันเสียงซอมบี้อ่ะทุกคน วิ วิญญาณมันอาจจะอาฆาตแค้นผมก็ได้นะทุกคน เนี่ยทุกคนมันยังยังได้ยินเสียงอยู่เลยอ่ะ วิอันนี้หลอน อันนี้หลอนจริงทุกคน น่าเสียงซอมบี้มันยังตรงนี้อยู่เลย อยู่ไม่ได้ละอย่างนี้ก็ต้องย้ายบ้านหนีจริงๆละ เฮ้ยจริงๆอุ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมอันนั้นนะผมเข้าไปเมื่อกี้ผม ได้รับการบาดเจ็บด้วยเมื่อกี้น่าจะเป็นบั๊ก แน่ๆชัวร์ๆเมื่อกี้นะครับผม ผมเคยเข้าไปติดตรงนั้นแล้วมันเป็นบั๊กนะครับผม โอเคครับทุกคน <laughs> การเล่น Minecraft ครั้งแรกของผมก็ สนุกนะครับผมสนุกเอาเก้าเต็มสิบไปเลยนะครับผม ไอเหลือหนึ่งคะแนนคือความแหลก <laughs> นะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้คนดูนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม